บล็อกตัวเองเลย
หักดิบเลย
อยู่บ้าน2 อาทิตย์ไม่ไปไหนเลย ไม่ไปไหนเลย <laughs> ไม่เจอเพื่อน
โอ้แล้วมันเป็นยังไงอะสองวีคนั้นที่
2 วีคแรกก็จะเป็นในมุมที่ทรมานพอสมควรว่าทำไม2
หักดิบ ค่ะ
ทุ่มเราไปหาเพื่อนไม่ได้
สมมติว่าเราติด เหล้าเนี่ยเหมือนกับว่าเรากินมันเยอะมากสมมุติเราไปเจอเพื่อนแล้วเรากินในระดับที่แบบพอเหมาะนิดๆหน่อยๆ
ไม่ได้ฮะไม่ได้
อ๋อไม่ได้เหรอทำไมอะ
ผมรู้ตัวว่าการไปเจอเพื่อนนั้นคือ การปลดปล่อย เพราะเราทำงานเยอะ
ค่ะ
ในช่วงแรกที่ไปคุยกับคุณหมอคุณหมอก็บอกว่า คุณแบงค์ต้องละตัวเองจากสังคมนั้นมาก่อน เดิม
อืม
เมื่อคุณแบงค์ผ่านไปสัก6 เดือน แล้วคุณแบงค์เริ่มรู้สึกว่าคุณแบงค์ไม่ได้อยากกินเหล้าอีกแล้ว อันนั้นคือคุณแบงค์หลุดจากสภาวะของ alcoholic แต่แล้วแต่คนนะ
ค่ะ
บางคนก็เป็นปีซึ่งตอนนี้ผมหลุดมาละ
ค่ะ
มันผ่าน6 เดือนมาละที่ไม่ได้ดื่ม ก็ยากพอ